กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะผมนะก็พบกันแล้วนะกับผมนายเฟิร์สและช่อง Ft Biker นะผมนะโอเคก็ ตอบเหี้ยอะไร <laughs> ก็โอเคครับผมก็ห่างหายกันไป 6-7 เดือนนะครับผมสำหรับช่องผมนะครับผมก็ตอนนี้ก็เริ่มกลับมาทำแล้วเพราะว่าตอนนี้งานหน้าร้านเริ่มเงียบแล้วนะผมแล้วก็เริ่มมีเวลาว่างนะครับผมก็ เปิดคลิปแรกนะผมก็เดี๋ยวรีวิวคันนี้นะผมก็ไปวิ่งได้ วิ่งแบ็กเก็ตนะแบ็กเก็ตได้แชมป์มา2สนามเป็นอันดับ1 2สนามนะผมนะก็เดี๋ยวก็ไปสัมภาษณ์กันว่าได้แชมป์ประมาณไหนนะผมแต่เดี๋ยวให้ดูรถเนี่ยสักแป๊บหนึ่งก่อนเนี่ยสภาพรถนะเป็นประมาณนี้นี่ไฟอย่างสุดยอดมากเดี๋ยวไปถามเจ้าของรถว่า ไฟอะไรนะผมนะเนี่ยสภาพรถแชมป์ดูดิแชมป์2สนามสภาพรถ <laughs> นี่โคตรเลโทเลยนะโอเคก็เดี๋ยวมารู้จักของเจ้าของรถนะผมนะ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
นะครับ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับผม
ชื่อเจมส์ครับชื่อเจมส์
ชื่อเจมส์ครับผมเฮียอะไรนะเฮีย
อะอะไรนะ
มาโอเคมาเดี๋ยวมารีวิวรถกันดีกว่าไอ้นี่น้องน้ำแดงนะเดี๋ยวคลิปหน้านะฮะคลิปหน้าเดี๋ยวหลบหน่อยหลบหน่อยหลบหน่อย เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวให้ดูน้องน้ำแดง จัดสภาพใหม่ข้างนอกนะผมนะนิดหน่อยอ่ะนิดหน่อยนะแต่ดูว้าวนะผมเดี๋ยวให้ดูคลิปหน้านะคลิปนี้เอาคันนี้ก่อน นะก็ติดตามได้คลิปน้องแดงมาเรามาอย่ายังงงอยู่
เอา
มาโอเค
ยังไง
รถนี้รถเขาเรียกว่ารถอะไร
C65 เป็นฮอนด้า
Honda C65
ครับผม
แต่ว่าเครื่องเป็น
เรียบร้อย
เรียบร้อยนะโอเคก็ ยกใส่ที่ไหนตอนนั้น
ตอนไม่แน่ใจเหมือนกันพ่อเอาไปทำ
อ๋อพ่อไปทำนะผมแต่มาทำเครื่องนี่
ใช่
นะ <laughs> โอเคมาเดี๋ยวมาดูว่าเราแต่งอะไรไปบ้างนะผมข้างบนมีอะไรมั้งข้างบน
แต่ไม่มีเหี้ยอะไรเลย
ไม่มีอะไรเลยนี่ปอกแงนก่อน
เปลี่ยนบอกเฮนประกาศเรียบร้อยบอกเฮนโดมิโนเซินเจิ้น
ปอกแงน ประกอบเรียบร้อย เจินอันนี้เท่าไหร่
อันนี้หลอยช่างครับหลอยเปล่าๆเลย
อ๋ อไอ้นี่ปอก
แล้วก็อันนี้ปอกร้อยเดียว
แงน ร้อยเดียว
ร้อยเดียว
ร้อยเดียวนะครับเบรกมึงเนี่ยกูว่าน่าต้องเปลี่ยนใหม่แล้วเนี่ย
ใช่
เบรกไม่ค่อยกิน
ต้องเปลี่ยนแหละ
เบรกหน้านะครับ
ไม่กินเลย
นี่ เขียวๆนะมีอะไรอีกไหมข้างหน้า
ข้างหน้าเทพ
มีสายสิงด้วยสายสิงนี้หลวงพ่อวันไหนครับผมเนี่ย
ป้ากบมาพ่อ
มาป้ากลับมาพ่อ
ไอ้พ่อผูกให้
โอเค ก็เป็นของเครื่องขังไอ้เลยเครื่องรางของขังลิ้นตะกุตะกักหน่อยแม่งอะไรตั้งอยู่นั่นขวดไม่ใช่ไปดู
ของขัง เออ เดี๋ยว
นะโอเคมีอะไรนะปลาเบง
เอาแบงค์
ปลาเบงนี่เป็นของแต่งจากสำนักไหนครับเนี่ย
โดย
เคฟโอ้ปิดเก็บ
เดี๋ยวเก็บก่อน
ก่อนแม่ล่อมาเจียนะ
ไม่ได้เสียงนี่ไหม ที่เหลือเนี่ยเป่าใส่ของ
เป่าใจของมีตะกร้าด้วย
มีที่จับโทรศัพท์ด้วย
เอาโทรศัพท์ด้วยไม่รู้รีวิวอะไรกันนี่คันนี้กองแต่งล้นคันเลยคันนี้
โคตรล้นอ่ะโคตรล้นโคตรตึง
นี่ จอดแดดอันนี้อะไรครับผมเนี่ย
ไฟหน้า
ไม่ได้เนี่ย
ไฟหน้าไม่ติดเอาอันนี้ใส่แทนก่อน
มึงซื้อมาจากไหนเนี่ยนี่อะไรลิเฮงถูปันเสียโลโก้
เสียของก็หมด
นะเอาโฆษณาหน่อยเฮงถูปันครับผมแกมดีครับใช้อยู่ที่ร้านครับผมเฮ้โฆษณาเขาหน่อยเผื่อมีสปอนเซอร์
เฮ้ย
นะแล้วก็ไฟอะไรเนี่ย
ไปหน้าพี่
ไฟหน้าติดไหมติดไหม
ติด
เอาลองเปิดดูเปิดโชว์หน่อยเปิดโชว์หน่อย
ระบบไม่โคตรเหี้ยเลย
นะ ระบบอะไรเนี่ย
เขาเอง
power bank อ๋อเป็นระบบ
ก็ไออันเมื่อกี้นั่นแหละ
power bank เสียบชาร์จ อ๋อ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
คือถ้า power bank หมดเนี่ยไฟหน้าจะไม่มีกันนี้นะ
ใช่ชิบหายทันที
โอเคโอ้สว่าง โอ้สว่างยันชาติหน้าเลย
บอกเลยนะครับว่าสว่างกว่าอนาคตผมอีก
มาโอเคมา ไล่กันต่อ
ที่เหลือก็เนี่ยมีล้อ
มีล้อ
ที่ไปแข่งมาแล้วไอ้นี่เป็นรางวัลเนาะล้อฟาคอน
หมอแข่งได้ที่หนึ่งมา
ใช่
โอเคเป็นอะไรนะ
แบ็กเก็ต15
15 โอเคเดี๋ยวเรื่องแข่งเดี๋ยวเราค่อยไปคุยกันนะอันนี้ก็คือแข่งมาได้แล้วก็ให้
แบ็กเก็ต 15 วิ ครับผม ใช่ใช่
โอเค
เดี๋ยวไอ้ข้างหลังก็บอก15 นาที
15 นาที
เห็นแข่งกับกูไหม่ล่ะ เอามาล่ะ
มึงจะเข็นแข่งไง
แล้วก็เบากว่านะ
มาต่อแล้วก็ยางเป็นของอะไรไม่รู้ขนาดเท่าไหร่
ซิก 60 90
60 90 17นะครับผมโอเคยางใหม่ๆเลยแล้วก็ก้านล้อขึ้นใหม่ นะครับอันนี้โชคอะไรได้ไม่ทำอะไรเลยใช่ไหมอยู่ประมาณสภาพนี้
ไม่ทำอะไรเลยพี่ขาไก่เดิมเลย
โอเค
ไม่ได้ยุ่งอะไรกับมันเลย
โอเคมาถึงต้นหลังมีอะไรบ้างต้นหลัง
หลังไม่มีเหี้ยอะไรเลยบางคนยังไม่มีเลยพี่
<laughs> มาเลโทดีอันนี้คลาสสิก
ล่วงลงข้างทางไปแล้วก็ไม่ได้ทำอะไรเลยปล่อยอย่างนี้แหละ
โชคเป็นโชคเดิมอยู่นะครับอันนี้เน้นใช้งานจริงๆ
อันนี้มันรู้สึกว่าจะเป็นโชคดีม
โชคดีไหม
โชคเดิมดีม
โอเค
ไอ้ที่เหลือก็นั่นแหละที่เหลือก็แทบไม่มีอะไรเดิมๆทั่วไปแล้วก็
นะ ตามสภาพ อามนักคมไม่ใช่ <laughs> อามเดิ
อาร์มเดิม
มนะโอเคอันนี้ก็ยางก็ขนาดเท่าไหร่วะ
เท่ากันพี่เท่ากัน 60 60 90 เหมือนกันเท่ากันครับ
เท่ากันนะหน้าหลังเท่ากัน โอเคหน้าหลังเท่ากัน นะฮะเบรกอะไรก็เหมือนเดิมไล่ อันนี้ดุมเดิมไหมดุมเดิมจาก
ดุมเดิมครับเดิม
ดุมเดิมนะโอเคแล้วก็ไม่มีอะไรแล้วนะนี่ก็เป็นท่อนะท่อ
ท่อมอนซ่า
โอเค
โคตรจะเลโทเลยท่อ
เลโทหนัก
ตอนแรกมันใส่สเมธแต่ว่าเอามาใส่นี่ทรงมันก็เลยกลายเป็นอย่างนี้ดัดคอมาอีก
โอเคดูเว้นๆดี นะ
ไม่ใช่คลาสสิกอ่ะไม่เหลือความเป็นคลาสสิกแล้วเงี้ยล้วนๆเงี้ยล้วนๆ
<laughs> งั้นนะโอเคนี่ เหล็กท้ายนะครับนะครับผมนี่เอาไว้ทุกขิงข้างหลัง <laughs> ไม่ใช่โอเค มาถึงสเตอร์ตอนนี้เท่าไหร่ตอนนี้ไล่อยู่
1432 โซ่420ครับของสกิ
โอเคฮะ ข้อมูลแน่นเหลือเกินเรื่องคอนโซลนี่
รู้แค่นี้แหละเพราะเปลี่ยน
ดูแก
เพราะมันไม่กี่ชิ้นที่ทำแบบเอาไปทำเองอะที่เหลือก็คือโยนให้ช่างหมดเลยทำอะไร
<laughs> นะ
ไม่รู้เรื่อง
โอเคเอาเป็นโซ่14 3
32ครับ
14 32นะผมโอเซกินะครับผมระยะข้อสู้อะไรก็ นะไม่รู้
เอาเนี่ย
ก็ทำมา <laughs> ยังทำแต่เครื่องอย่างเดียวนะ อันนี้ก็สวิตช์กุญแจนี่
รวมหมดแล้ว
รวมมาแล้วไม่เป็นไร
อย่าไปเยอะเขาจะไปหมด
นะแล้วก็เครื่องอันนี้ทำกับช่างนะผมนะใช่ไหม
ใช่
โอเค เดี๋ยวช่างบอกให้สเต็ปเครื่องก็เป็น53นะครับ53 จักเดิมก็พูดง่ายๆร่างเดิมอ่ะ53ร่างเดิมแล้วก็ วาล์วเดิม53วาล์วเดิมร่างเดิมเดิมทุกอย่างอ่ะ <laughs> แม่ง มีอย่างเดียวก็คือมี cam เป็นกระเดื่อง roller นะครับ ก็คือมีเปลี่ยนกระเดื่อง roller แล้วก็ cam ตรง step กับกระเดื่อง roller เลยอ่ะบอกไม่ถูกอ่ะเป็นนั่นอ่ะนะ เดี๋ยวก็ ถ้าใครสงสัยก็เดี๋ยวก็คอมเมนต์มันก็ได้เดี๋ยวว่าทำยังไงนะผมกระเดื่อง roller นะผมว่าผมก็สั่งก็มานะผมแล้วก็ต้องมาแต่งเพิ่มนะมันใส่เลยไม่ได้นะกระเดื่อง roller นะผมนะ โอเคก็มีแค่นั้นอ่ะมีลูกมี cam กระเดื่อง ท่อคาบู นะแค่นั้นแหละ
step เริ่มต้นอ่ะ step ใช้งานอ่ะ
step เริ่มต้นใช้งานแล้วก็มีคลัตช์ก็เปลี่ยนคลัตช์เดิมเปลี่ยนใหม่แค่นั้นเองนะผมน้ำมันก็เป็นน้ำมันอะไร
95
95 95ไม่ปกตินะผมนะวิ่งไหม
วิ่งอยู่นะวิ่งอยู่นะวิ่งอยู่นะ
ก็ประมาณนี้เครื่องแล้วว่าจีไม่ได้จับนะผมรถเพิ่งทำนะ
ยังไม่กล้าจับเลย
ครับผมนะ
กลัวปลิว
ก็ปิว
อีกอย่างคือพอเป็นโช้คหน้าขาไก่พอขับเร็วๆมันจะสะบัด
มันจะสะบัดอยู่แล้วว่า
ติดปัญหาตรงนั้นอยู่แล้ว
ใช่ใช่รถตรงนี้มันต้องส่วนมากที่เขาเห็นนะแปลงเป็นโชคเวฟโชคอะไรกัน
ถ้าไม่แปลงโช้คเวฟก็จะไปใส่ที่เป็นตัว support โช้คอะครับมันจะนิ่งกว่ามันจะนิ่งกว่าโช้คเวฟเลย
โอเคอันนี้ก็จ้างก็ไม่ก็มีข้อมูลเรื่องนี้ <laughs> นะโอเควิ่งดีไหม
เอาเรื่องนะเอาเรื่องนะ
เอาเรื่องนะโอเค แล้วก็คันนี้ได้แชมป์มาเท่าไหร่
ได้ถ้วยที่หนึ่งกับที่สามมาอย่างละ2 ใบพี่
อย่างละ 2ใบโอ้ได้ที่1ที่3สองสนามเลย
2 สนาม ใช่พี่
โอเคก็
งานเดิมเลย
สนามเลขได้รางวัลอะไรบ้าง
แทบไม่ได้เฮียเลยได้มันเครื่องมาคุณ ได้มันเครื่องได้มือลิงได้ไอเนี่ยไอขาเบรกเนี่ยขาเบรก 125อันนี้ก็ต้องแปลงเพราะว่าของ125มันสูงมันติดอาร์ม
<laughs> อ๋อ น่ใช่ใช่ใช่โอเคสนาม2ก็ได้มันเครื่องล้อมา
พอตัดเจาะ นั่นแหละพอทำไปสักพักแป๊บเดียวพัง
โอเค <laughs>
พังคามือเลย
โอเคก็ตอนนี้ก็ มาจบที่ช่างนะครับผมจบที่ผมนะครับผมก็ปิดไปใหม่ทุกหมดทุกอย่างนะครับตอนนี้ สวยๆเลยนะครับผมสภาพนะครับผมนะโอเค
ทุกระบบจบที่ช่าง
ทุกระบบจบที่ช่างนะครับผมเหลือกล่องตอนนี้ยังเป็นกล่องเทียมอยู่
ใช่
ยังเป็นกล่องเทียมอยู่แต่ว่าอนาคตถ้าเจ้าของเซียนก็เดี๋ยวเปลี่ยนกล่องโนวาเทสีเกียร์ไปให้
อยู่ไม่ได้อยู่แล้วอยู่ไม่ได้อยู่แล้ว
อยู่ไม่ได้ <laughs> นะโอเค
อะไร
อะไร
เตรียมแท้ๆเตรียมแท้ๆเตรียมแท้ๆว่าสักปี
เดี๋ยว <laughs> นะ โอเคก็ประมาณนี้นะสำหรับคันนี้นะผมนะ
ลูกค้าเติมลมลูกค้าเติมลม
เติมลมให้ลูกค้าหน่อยไปนะ
ทำงาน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 เลยหนุ่ม
<laughs> นะก็ โอเคนะครับสำหรับคันนี้นะผมก็ประมาณนี้นะก็ไม่มีอะไรแล้วคันนี้
ไม่ต้อง sound check เนาะ
<laughs> อยากฟังเสียงนิดไหม
เอาดีเอาได้ได้
ได้สักนิดนะผมไม่ต้องเบิ้ลเยอะนะ
เบาๆพอ
เบาๆนะฮะ
เขตชุมชนไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เบาๆเบาๆ
โอเค
ยัดไปเลย เบิ้ลไหม
สักนิด โอเคจับเลย นิดๆพอนะครับให้อยู่
นุ่มนิ่มไม่เห็นเหรอ
สภาพแวดล้อมไม่ค่อยน่าเสียงดังเท่าไหร่
อยู่กันเต็ม
นะโอเคก็ประมาณนี้นะครับผมขอบคุณน้องเกมมากวันนี้ นะครับผมให้รีวิวรถนะครับผมคันนี้นะครับได้แชมป์มา
แทบไม่มีอะไรเลย
<laughs> ไม่ได้เลย
รีวิวจะไม่เหมือนรีวิวอะไม่มีอะไรเลย
<laughs>
หวันใจเชียงกง
ก็จะให้คง นะโอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะผมนะเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวเจอกับน้องน้ำแดงนะผมนะเดี๋ยว
นี่แอบไว้ก่อนแอบไว้ก่อนแอบไว้ก่อน
จับ นี่เอาไปก่อนไม่เห็นไม่เห็นนะ
แอบไว้ก่อนไม่ได้ไม่ได้
โอเคก็ประมาณนี้นะสำหรับคลิปนี้นะผมเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกับน้องน้ำแดงนะผมนะโอเคก็ตอนนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะผมอย่าลืมฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe ด้วยนะเป็นกำลังใจด้วยนะแล้วฝากตามด้วยว่า คลิปหน้าผมจะเอาอะไรลงอีกนะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับโอเค